สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าด๊ำครับ วันนี้ผมมาเปิดแบ่งลูกเพาะป่าครับ ตัวเมียได้ครับ เนี่ยครับ ผมมีอยู่สองตัวครับ สำหรับสายเพาะครับ ต้องการเอาไปเพาะครับ เป็นนกป่าได้ครับ เนี่ยครับ ตัวนี้จะนิ่งกว่าครับ ตัวนี้ผมเอาออกมาป้อนครับ ตัวนี้นะ มันก็เลยนิ่งเนี่ย ตัวนี้ป้อนคือกันครับ แต่ว่าป้อนตอนใหญ่แล้วตัวนี้นะ ตอนที่ว่าขนใหญ่ขนแตกเบิดแล้วครับ ตัวนี้ผมเอามาป้อน แต่ว่ามันเลยบ่ค่อยเชื่องปานใด แต่ว่าตัวนี้เชื่องครับ ป้อนตอนน้อยครับนี่ กุกเดียวครับ เป็นนกกุกเดียว มีคารม ตัวนี้คารมดีครับนี่ ตัวเมียตัวนี้คารมดี ตัวนี้ แต่ว่าเสียงน้อยครับ กุกเดียวทั้งคู่ครับ ผมเปิดแบ่งตัวละหนึ่งใบแดงนะครับ สำหรับสายเพาะครับ ต้องการเอาไปเพาะครับนี่ แต่ว่านกยังน้อยอยู่เด้อครับ 4-5 เดือนครับ นกอ่ะ นกอายุยังบ่หลาย ตัวนี้นิ่งกว่าครับตัวนี้ ท่านใดต้องการเอาไปเพาะครับ ตัวละหนึ่งใบแดงครับ ตัวเมียครับ ตัวนี้อยากออกแดงๆ จักหน่อยครับ ตัวนี้ เป็นนกสีอยากออกแดง คนละคอกเด้อครับ อันนี้บ่แม่นพ่อแม่เดียวกัน เนี่ยครับ ตัวนี้อยากออกแดงๆ จักหน่อย แต่ว่าตัวนี้ออกนวลๆ จักหน่อยครับ นี่ครับ ต้องรอได้อายุครับ ยังบ่ไข่ครับ ตัวนี้ออกแดงจักหน่อยครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ เอาไปชำไว้อีกก็พอดีแล้วครับ ได้อายุแล้วก็ไข่ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ FC ท่านใดต้องการสายเพาะ ถ้าจะเอาไปเพาะก็มารับได้ครับ ตัวละหนึ่งใบแดงนะครับ มีอยู่สองตัวครับตอนนี้ สวัสดีครับ